ฮานาดูเซตเอ
นาดูเซตเอสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นทริปเฉพาะกิจ เราดูสดใสกันมากใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะไปตรวจโควิดกันค่ะ จะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะ
เมื่อวานมันมีคนนึงปล่อยไทม์ไลน์ออกมาวันที่3 เมษา
ใช่ ก็คือเขาไปกินร้านอาหารบริเวณแถวท่าเตียน
แล้วเราก็ไปท่าเตียนพอดีแล้วเราก็เอ๊ะร้านนี้มันดูน่ากินสุดในบรรดาทุกร้านเราก็เลยเข้าไปกันแล้วเราไปกันกลุ่มใหญ่8 คน
ก็เลยจัดไปเลยชั้น2แต่ว่าตอนที่เรานั่งอยู่ชั้น2มีแค่กลุ่มเรา8คน
พอร้านสวย ไม่มีใครร่วมด้วย
ใช่ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นเพื่อนเห็นไทม์ไลน์เพื่อนก็ได้ทักไปถามที่ร้าน ร้านก็ตอบว่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย แต่ว่า เพื่อความสบายใจของเราอะเนาะ
เออเราก็ตรวจดีกว่า
ใช่วันนี้นะคะเราจะพาไปตรวจกัน
เพราะว่า แต่ว่าเราจะไปตรวจแบบ drive thru นะคะเพราะว่าเราจะได้แบบป้องกันความเสี่ยงของทุกคนเนอะดีกว่าก่อนหน้านี้เราไปกรมควบคุมโรคมาก็คือไปตามรีวิวค่าตรวจมันอยู่ที่
ใช่
1,500 บาทแต่ว่ามันต้องไปแต่เช้าคือพอรู้ตัวปุ๊บ ออกจากที่ทำงานทันทีเลยเราไปเลยแบบไม่รออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไป
เดินทางสะดวกอยู่นะคะ ลง BTS วัดพระศรีแล้วก็ออก
ใช่
ทางออก2
เผื่อใครแบบรอคิวตรวจฟรีไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่ามัน1,500เรานั้นก็ไปแล้วคิวเต็มเราก็หาหนทางไปยังไงดีแต่เขาแนะนำให้ไปตรวจโรงพยาบาลประกันสังคมหรือว่าอะไรที่เรามีสิทธิ์อยู่แต่ว่ามันเหมือนต้องมีอาการคือเราก็ไม่ได้เช็คละเอียดขนาดนั้นแล้วด้วยความที่เราใจร้อน
ใจร้อนค่ะใจร้อนไปเราพูดกันมาเยอะแล้ว
ไป
เดี๋ยว ตรวจยังไงผลยังไง
<laughs>
เดี๋ยวรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ แล้วก็
เออ
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ใช่รวมถึงตัวเองด้วย
ดูแลตัวเองด้วย
บอกตัวเองด้วยว่าดูแลตัวเองด้วย
โอเค เรา
เราจะไปแล้ว
ไปโรงพยาบาลกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราถึงโรงพยาบาลบางประกอบ9แล้วนะคะจุดตรวจโควิดนี่เรากำลังขับรถเข้ามาที่จุดตรวจโควิดก็คือมีป้ายบอกตั้งแต่ข้างหน้าเลยเลี้ยวรถเข้ามาอันนี้ก็คือน่าจะเป็นคิวที่เขาตรวจเหมือนกัน
พื้นที่เสี่ยงมาค่ะ
โอเคไปที่ไหนมาเอ่ย
เรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้วอ่ะปิดเลยค่ะกดเลยปิดได้เลย ตอนนี้วุ้นเรียบร้อยแล้วเหลือคิวเรา
น้ำตาไหลเรียบร้อยแล้วหนึ่งข้าง
เป็นไงคะความรู้สึก
สุดยอดไปเลย
สุดยอดนี่คือยังไง
สุดรูไปเลยจ้ะ <laughs> น้ำตามา
<laughs> รอดไปละหนึ่งค่ะเหลือเรานะคะ
มันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดี
มันก็โอเค ความรู้สึกตอนนี้เหรอแสบจมูกมาก
กูไม่เที่ยวแล้ว
จริง แสบแบบ แสบลึกเข้าไปข้างในเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่แล้วมันแบบเมื่อไหร่จะสุด
ตอนนี้นะคะเราก็ ตรวจโควิดกันเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
รอผลวันพรุ่งนี้ช่วงเย็น
ช่วงเย็น
เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่าผลของเราเป็นยังไง
24 hours later.
ตอนนี้ผลตรวจ covid-19 ของเรากับวุ้นก็ออกมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าเป็น negative ทั้งคู่ค่ะ คือหลังจากไปตรวจมาแล้ว 1 วัน วันถัดมาโรงพยาบาลก็โทรมานะคะ โทรมาแจ้งผล แล้วเขาก็ส่งผลมาทางอีเมลให้ว่าเป็น negative นะคะ แต่ว่าถึงจะเป็น negative ยังไงเนี่ย เราก็ต้องกักตัวอยู่บ้านอีก 14 วัน โอ้โห คือแบบเหนื่อยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ HANA DUL SET บ๊ายบาย